โย สวัสดีค่ะ พบกับ I am หญิงอีกเหมือนเดิม วันนี้เราก็มาวาร์ปมาโผล่กันที่
เขาใหญ
เขาใหญ่
่
ที่ที่เราเลือกมาพักวันนี้นะคะ ก็คือ Birder's Lodge แต่ว่ามันอากาศวันนี้ไม่เป็นใจเลย ฝนตก พายุเข้าพอดี เราก็เลยต้องอยู่ในสภาพที่แบบชื้นๆอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไป เช็คอินก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทีนะ เป็นยังไง
ที่พักที่เราเลือกนะคะ เป็นเต็นท์กระโจม โอ้ยมันแฉะอะ เพราะฝนมันตกอะ ความรุงรัง
ไปเลย เดี๋ยว เลือกตัว
ค่ะย้อนกลับมา
ปิ้งย่างก่อนเขาจะมีให้เลือก
ครับ
อืม อันนี้ไหม
แล้วก็เป็นบาร์บีคิวเป็นไม้ครับอันนี้อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันครับสามารถเลือกได้ว่าเป็นหมูล้วนไก่ล้วนหรือว่าคะได้ครับเป็นหมูสองไม้ไก่หนึ่งไม้อย่างนี้ได้ครับผม
อันไหนเออ
อืม ก็สองแบบ
แล้วก็มี à la carte ให้คุณลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มเติมได้ครับผม
ตอนนี้เราก็เช็คอินเสร็จแล้ว เราก็จะเข้า ที่พักกันเลย เราได้เลือกเซตอาหารเย็นไปละ เดี๋ยวเขาจะไปเสิร์ฟตอนห้าโมงเย็นเสียใจกับบรรยากาศวันนี้มากเลย
สวยมากอะบ้านเป็นหลังอะ คือที่ไม่ได้จองไงเพราะว่า เต็มนะครับก็เลยได้เป็น เต็นท์กระโจมนะ แล้วโรงแรมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรีสอร์ท
บ้านหลังนี้มีอ่าง
รีสอร์ทที่เนี่ยครับก็จะเป็นแบบว่า private ก็คือเขาจะแยกส่วนแบบว่า อยู่ห่างกันอ่ะ เขาจะไม่ชิดกันเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะที่เดินมาเนี่ย เขาจะไม่เห็นไหมตรงนู้นก็หนึ่งหลัง ตรงนี้ก็หนึ่งหลังเห็นไหม เขาจะไม่ยุ่งซึ่งกันและกันอ่ะ คือว่าส่วนตัวมากอ่ะ แต่บรรยากาศวันนี้ก็คือฝนตก นี่ฮะเห็นไหมมันจะมีกระโจมตามที่ต่างๆมันจะแยกโซนแบบ private นี่เต็นท์เล็กนะ ของเราได้พักเต็นท์ใหญ่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไง
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ซึ่งบ้านพักของเราเป็นบ้าน ที หก เป็นหลังใหญ่ของที่นี่ แล้วก็เขาบอกว่าบ้านเราอะอยู่ในสุดเลย เราก็เดินเข้ามาในสุดจริงๆ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้กางเต็นท์หลังหลังบ้านให้เรา แต่เราเข้าไปดูกันก่อนว่ามันเป็นยังไง ตามมาเลย อุ้ยปลาหางนกยูงเต็มเลย ซึ่งตอนนี้บรรยากาศฝนก็ตกนะคะ แต่ก็นิดเดียวไม่เป็นไร ไม่กลางหน้าบ้านเรานะคะ ก็จะมีต้นอันนี้ต้นส้มด้วยอ่ะเพื่อนๆดูดิ ลูกดกเชียว พอเราเข้ามาถึงนะคะ ก็จะมีตรงนี้เป็นรองเท้าให้เราเปลี่ยน ซึ่งเราใส่อยู่ตอนนี้ คู่นี้ เราจะไปดูรอบๆกันก่อนดีกว่า แล้วเราเข้าไปดูในห้อง ตามมาเลย อันนี้ค่ะ ตอนเย็นแล้วก็สั่งชุดบาร์บีคิวไว้แล้ว แต่ว่าพี่เขายังไม่ได้มากางเต็นท์ให้เราคือตรงนี้
โคตรธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้คือข้างหลังเต็นท์นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ยืนดูไกลๆ อ่า นี่มีที่นั่ง นี่เต็นท์เรา
นี่เขาทำลำธารน้อยให้เราด้วย
อืม
แต่ว่าเต็นท์เราอะค่ะ จะเข้าออกได้ทั้งสองทาง ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง เต็นท์อื่น
อืม
อันนี้เราไม่แน่ใจแต่เท่าที่ดูข้อมูลมาเขาจะเปิดได้ฝั่งเดียวคือด้านด้านหน้า แต่ของเราคือจะได้ทั้งสองด้านเลย โอเคค่ะ เราก็จะมาดูในห้องกันว่ามีอะไรบ้าง ตามมาเลย โอ้ในห้องเราเย็นมากเพราะว่าเปิดแอร์นะ ตามเข้ามา อันนี้เราก็ได้เอาของมาวางไว้แล้วแหละ บางส่วนอาจจะดูรกนิดนึง ในห้องนะคะ มันจะพักได้ประมาณสามคน ก็จะมีเตียงใหญ่นอนได้สองคนแล้วก็เตียงเล็ก ในห้องเขาจะมีแอร์ มีทีวี มีพัดลม มีโต๊ะ มีกระจกให้ด้วยอ่ะเพื่อนๆ เอาไว้สำหรับเราแต่งหน้า เนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกก็คือว่าประตูบ้านเราค่ะ ก็จะมีสองฝั่ง นี่ไงหลังบ้านเมื่อกี้ เราก็เข้าออกได้สองด้านเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันต่อ ปิดก่อนนะ อุ้ยถือว่าข้างในโลกกว้างนะ เพราะว่าเขายืนได้ แต่ว่าด้านขอบๆอันเนี้ย ข้างในค่ะ มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
ยิบซ้ำ
ยิบซ้ำใช่ใช่แต่ข้างนอกเหมือนจะเป็นผ้าเต็นท์ซึ่งเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าฝนตกอ่ะ มันก็กันฝน มันต้องลงทางที่เราอ้อมไปเมื่อกี้นะคะ ห้องน้ำทางเดินอยู่ทางนู้นนะข้างหลังอะค่ะ ซึ่งรอบๆอะค่ะเขาก็จะปลูกเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆแบบน่ารักน่ารักเต็มเลย
ไม่รู้วันนี้จะถ่ายรูปได้หรือเปล่านะ
แต่เสียใจกับอากาศวันนี้มากเลย เราเจอน้องหอยทากด้วย
นี่คือห้องน้ำนะฮะ ใหญ่กว่าบ้าน
ใหญ่กว่าบ้าน นี่ หอยทาก
เขาก็จะมีกุญแจมาให้ ด้วยแล้วก็ให้เราล็อกด้วยนะครับให้เราใช้ห้องน้ำ
เอ้ย แน่น อ๋อ นี่ไง โอ้ยมีไดร์เป่าผม เราไม่น่าเอามาเลย
ข้างในเป็นไงบ้าง
นี่นะคะเพื่อนๆ
เปิดไฟตรงไหนอ่ะ โห
นี่คือห้องน้ำ
ดูพื้นดิ ห้องน้ำถือว่า สะอาดมากเลยครับ
สมกับรีวิวจริงๆที่เขาบอกว่าห้องน้ำสะอาดนะคะ
จริง อืม เดี๋ยวลองเข้าไปยืนหน่อยนะครับ
มีไดร์เป่าผมให้ด้วยแหละเพื่อนๆ
นี่
ถือว่ากว้างนะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาอาหารเย็นของเราแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ฝนมันแอบเบานิดนึงนะ พอมันรู้ปุ๊บว่าอาหารเย็น มันก็ตกแรงมาอีก คือต่อไปเราจะไม่บ่นมันละ เหมือนยิ่งบ่นอ่ะ มันยิ่งตกอ่ะ เหมือนโดนแกล้งอ่ะเพื่อน ตอนนี้นะคะ อาหารเราก็มาแล้ว วันนี้เราสั่งเซตบาร์บีคิวที่บอกไป อันนี้เป็นเซต อ่า หมู สองร้อยเก้าสิบบาท ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เราสั่งเพิ่มก็จะเป็น เบคอนพันเห็ดกับไส้กรอกญี่ปุ่นเหรอ
อืม กล่องญี่ปุ่น
ไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่า นี่ มาแบบน่ารักมาก เนี่ยเพื่อนๆดูดิ เมื่อกี้เพิ่งพูดแล้วมันก็ตกแรงอีกอ่ะ อันนี้นะคะเขาก็จุดเตาไว้ให้เราแล้ว แต่ว่าก็คือต้องรออาจจะต้องรอถ่านนิดนึง นี่เป็นน้ำจิ้ม มีกิมจิมาให้ด้วย ชีวิตเราเศร้ามากเลยอะกับทริปเนี้ย
แต่เขาบอกว่าที่พักที่นี่แบบ private จริงๆนะใครที่ชอบแบบนอนเต็นท์นอนป่า ปิ้งย่างอะไรเงี้ย
เปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ที่นี่แบบถือว่า มันส่วนตัวส่วนตัวดี
เนี่ยเพื่อนๆได้ยินเสียงฝนไหม ซึ่งมันก็แรงขึ้น
อ่า
ตอนนี้นะคะเป็นวันที่สอง <laughs> ที่ฝนยังไม่หยุดตก เป็นทริปที่เรามากับฝนจริงๆ ซึ่งทุกคนถ้าได้ดูคลิปนะคะ หรือว่าตามข่าวอะตอนเนี้ย ที่โคราชอะคือน้ำท่วมมาก แล้วก็จริงๆตามคาดฝนตกสองวันติด วันนี้เราก็เลยจะมากินอาหารเช้า แล้วก็เดี๋ยวไปแวะร้านกาแฟนิดๆหน่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับ ซึ่งดูจากอากาศอะข้างหลังอะมันจะเป็นเขา แล้วก็มันก็จะมีหมอกสวยไหมถามว่าสวยแต่คือด้วยแสงแล้วก็อะไรมันทำให้เราถ่ายรูปไม่ได้เลย ทริปนี้ก็อาจจะแบบว่ารูปน้อย แต่ว่าตอนนี้เรามาดูอาหารเช้ากันดีกว่าที่เขาเสิร์ฟ เขาจะเสิร์ฟมาสามเซต เพราะว่าเอ่อเต็นท์ที่เราจองค่ะมันเป็นเต็นท์สำหรับสามคนแต่เรามาสองคนไง อาหารเช้ามันก็จะได้สามเซต จะเป็น American breakfast ตอนนี้ตั้งแต่เมื่อวานยันตอนนี้ฝนก็ยังปอย แล้วก็เดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาอย่างเงี้ยตลอดเลย แต่ว่าก็อย่างที่บอกอะค่ะ เราก็เลยจะต้องกินข้าวแล้วก็ออกเดินทางต่อเลย ถ้าฝนยังเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเราก็กลัวน้ำท่วม เราก็เลยจะรีบไปร้านกาแฟ แต่ก็ไม่รู้ว่าว่าร้านไหน แล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะกลับบ้านเลย โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามากินอาหารเช้ากันเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็ได้อาหารเรียบร้อยเป็นพิซซ่าหน้าชีสรวม อันนี้แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นยำ อ่า อะไรวะ กุ้งสดลิ้นจี่แซ่บนี่แหละ <laughs> สั่งมาแค่สองอย่างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปอาจจะต้องแวะอีกหลายร้านแล้วก็เดี๋ยวไปกินช็อกโกแลตกัน แต่ตอนนี้เราขอลงมือกินกันก่อนนะ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เรามาอยู่ที่ Chocolate Factory ซึ่งที่เนี่ยเราเคยมารอบนึงแล้ว น่าจะประมาณสัก สามปีที่แล้วอ่ะที่เรามาที่เนี่ย เอ่อวันนี้เรากลับมานะคะ เราก็จะกลับมาซื้อช็อกโกแลตเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งที่แล้วเรามาเราไม่ได้กินอาหารวันนี้เราเลยมาลองกินอาหารเป็นพิซซ่าเมื่อกี้ ซึ่งอร่อยแล้วไม่รู้กินกันไปได้ไงแปดชิ้น อร่อยมากเป็นแบบรวมชีสชีสแน่นมากค่ะ แล้วก็โชคดีนิดนึงก็คือคือตรงที่ตอนเนี้ยฝนไม่ลงเม็ดละ เบาละ บรรยากาศตอนนี้เหรอ เพราะว่าตอนเมื่อสามปีที่แล้วเราจะมาช่วง ช่วงวันเกิดหญิงเออ ตอนเดือนธันวามันจะแบบเป็นช่วง คริสต์มาสปะอ่าช่วงช่วงนั้นใกล้ๆ แต่ว่ามาวันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่แบบเรากะจะมาปลายฝนต้นหนาว แต่ดันมาเจอแต่ฝนอย่างเดียวเลย เออเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันว่าในร้าน Chocolate Factory อ่ะจะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมเดี๋ยวตามเรามาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางกลับบ้านกันแล้ว เราถึงพิจิตรแล้ว คือตอนนี้เหมือนพิษโลกว่าที่บ้านนะฝนจะตก แต่ว่าระหว่างทางก็ยังไม่มีนะคะ ยังไงก็ทริปนี้ vlog เขาใหญ่อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าอย่างที่หญิงบอกไปว่าฝนมันตกมันก็เลยทำให้เราแบบ ถ่ายรูปก็ไม่ได้ถ่าย vlog อะไรก็ไม่ได้เลย อาจจะแบบว่ามีเล็กๆน้อยๆเก็บภาพบรรยากาศจากในร้านกาแฟ หรือว่าจากที่พักเรานิดๆหน่อยๆแต่ดูแล้วอ่ะ อ่า เขาใหญ่มันต้องมีรอบสามเพื่อนๆ พอรอบนี้แม่ง บอกเลยว่า ยังไม่พอ อย่าลืมนะคะ รอติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะไปที่ไหน แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ใครที่เพื่อนๆอยากติชม หรือแนะนำให้เราแบบทำหรือเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยบอกกันมาได้เลย งั้นคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย